ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ คนอวดเสื้อนะคะ แม้ว่าจะเหนื่อยค่ะ แต่ก็ทักทายบลิงนะคะ ส่วนทางด้าน ดีเจสเนคค่ะ ดูเหมือนว่าจะเกลี้ยกล่อมสักหน่อยนะคะ เมื่อคนค่ะยังคงวนเวียนเข้าไปถามคำถามกวนใจกับเขานะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ เดินทางกลับถึงเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม้ว่าจะเดินทางมาไกลเนาะแล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะ แต่ว่าน้องลิซ่าค่ะยังคงสดใสนะแล้วก็ดูเท่มากๆค่ะ มีการโบกไม้โบกมือนะ ทักทายกับบลิงด้วยค่ะ แล้วก็ในระหว่างทางที่เดินออกมาใช่ไหมก็มีการโชว์เสื้อด้วยนะคะ มีการดึงเสื้อให้เห็นด้วยค่ะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ค่ะบลิงทั่วโลกนั้นรู้แล้วนะคะว่าเสื้อตัวนี้นะคะเป็นงาน handmade ค่ะ ฝีมือของเธอนั่นเองนะคะ ซึ่งเธอค่ะก็ออกทางช่องทางปกตินะคะ ไม่ได้ออกทางช่องทาง VIP แต่อย่างใดค่ะ ก็เลยได้เห็นนะคะภาพแล้วก็โมเมนต์ต่างๆค่ะ ตอนที่เธอเดินออกมานะ อย่างเท่เลยค่ะ ส่วนด้าน ดีเจสเนคนะคะ ก็มาตอกย้ำค่ะ เอ๊ะ หรือว่าก็ตื่นเต้นไม่แพ้เราเหมือนกันนะคะ กับการนะคะที่จะได้ปล่อยผลงานค่ะ SG ออกมาสักทีเนาะ ทั้งนะคะมีการโพสต์ใน IG Story ค่ะ ให้คนนะคะเข้าไปกด Pre-save นะใน Spotify เอาไว้นะคะ และก็ยังมีการทวิตข้อความค่ะ นับถอยหลังนะ เหลืออีก 5 วัน คือแกนับวันนี้ด้วยนะคะ ว่าเดี๋ยว SG เนี่ยก็จะได้กำหนดปล่อยในวันที่ 22 ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ซึ่งก็คาดว่าค่ะมาพร้อมกับ MV แน่นอนนะคะ เพราะว่าเห็นโอซูน่าใช่ไหมที่ตอนนั้นโพสต์ว่า 28 ตุลาเนี่ย แกก็ลบโพสต์นั้นไปแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าค่ะ 22 ตุลาคมนี้เนี่ยมาแน่ๆนะคะ ยังไงค่ะ เราก็เตรียมเสบียงนะคะ ชากาแฟขนมนมเนยเอาไว้ให้พร้อมนะคะ คิดว่างานนี้คงจะต้องอยู่ยาวแน่ๆเลยค่ะ แต่ก็มีบางคนละมั้งก็ยังคงวนเวียนค่ะ เข้าไปกวนใจดีเจสเน็กอยู่นะ ไปถามถึงเหตุผลนะว่า เอ๊ะทำไมถึงไม่ได้ collab กัน ทั้งวงอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็มีการมาตอบกลับมาด้วยนะคะว่าไม่มีใครนะขอเรื่องไร้สาระแบบนั้นนะคะ เราค่ะเป็นศิลปินนะ เราทำงานกับคนที่เราชอบแล้วก็ช่วยเคารพด้วยนะคะ อ่ะก็น่าจะจบกันได้แล้วนะ เขาก็เลือกแล้วนะคะ งานเพลงค่ะก็กำลังจะออกมาแล้วนะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะอ่ะแอดก็ออกมาอัปเดตแล้วกันค่ะ น้องลิซ่านะคะกลับถึงเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า